สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ป้าอ้อยซีอ่อมไก่เนาะค่ะเนาะอ่อมไก่อันนี้ อันนี้คือผักเครื่องเคียงของป้าอ้อยก็มีมะเขือพวงแล้วก็น้ำเต้าเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวป้าอ้อยจะอ่อมไปดูกันเลยค่ะค่ะอันนี้ก็เป็นเอ่อพริกตะไคร้แล้วก็หอมแดงเนาะค่ะป้าอ้อยจะตำใส่อ่อมไก่เนาะไก่ป้าอ้อยก็มีอยู่น้อยนึงพอดีอ่อมพอดีได้ถ้วยอะค่ะได้หม้อนึงพอดีนะคะเนาะป้าอ้อยจงไก่ไว้ขาหนึ่งเดี๋ยวป้าอ้อยขอตำพริกก่อนแล้วค่ะเนาะนี่ค่ะป้าอ้อยก็ได้เอามาใส่กับครกแล้วเนาะโอ้ยใส่กับครกใส่กับไก่แล้วเนาะค่ะป้าอ้อยตำเมื่อกี้เนี่ยเนาะอ่อมไก่เราก็จะคั่วไก่ก่อนนะคะคั่วไก่จนน้ำมันแห้งก่อนเนาะค่ะเนาะตอนคั่วนี้ป้าอ้อยจะเอามะเขือพวงคั่วพร้อมกันเลยเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวป้าอ้อยขอเอามะเขือพวงลงก่อนเนาะเมื่อวานป้าอ้อยไม่ได้ลงคลิปเมื่อวานป้าอ้อยกินหมูจุ่มเนาะค่ะเนาะป้าอ้อยเลยไม่ได้ลงคลิปเมื่อวานกินหมูจุ่มวันนี้ป้าอ้อยก็จะโอ้คือฝนสิตกแท้บ่มีแดดเลยป้าอ้อยปั่นผ้าไว้อยู่ค่ะตื่นเก้าโมงพุ่นน่ะมื้อนี้ตื่นสายขนาดอืมหอมหอมตะไคร้พอเราคั่วมันกะมันสุกจักหน่อยแล้วเราก็จั่งเอาฟักโอ้เอาไว้น้ำเต้าลงเนาะค่ะไก่นี่มันเป็นไก่น้อยมันบ่เหนียวเนาะค่ะพอเอาใส่ช่องฟรีซไว้มันยังบ่ละลายเบิดเว้ยยังเป็นก้อนอยู่คั่วคั่ว จงขาไว้ขาหนึ่งแกงแล้วก็จะได้เป็นหม้อแล้วค่ะนี่ ไก่บ้าน นี่ค่ะป้าอ้อยก็จะคั่วจนน้ำมันแห้งเนาะค่ะเนาะคั่วน้ำแห้งไก่นี่ก็จะสุกพอดีค่ะเดี๋ยวป้าอ้อยขอเอาปลาร้ามาใส่เนาะค่ะเพราะว่าจะใส่ข้าวคั่วพร้อมเนาะค่ะเนาะ ทีนี้เรามาเอาปลาร้าใส่เนาะค่ะ อ่อมไก่แบบบ้านสูตรบ้านป้าอ้อยเนาะ ใส่ปลาร้าลงไป ใส่หลายแซ่บหลาย <laughs> ใส่น้อยแซ่บน้อยเนาะปลาร้าก็ได้ ใส่ละลายมันก็นัว แล้วก็ใส่ข้าวคั่วเนาะค่ะเนาะ มันจะแซ่บน้ำข้าวคั่วนี่แหละค่ะมันจะหอม หรือจะใส่ข้าวเบื่อก็ได้เนาะค่ะบ่ใส่ข้าวคั่วก็ได้แต่ป้าอ้อยมักข้าวคั่ว ป้าอ้อยว่าข้าวคั่วมันหอม ป้าอ้อยย่านเค็มอยู่ป้าอ้อยลืมว่าป้าอ้อยใส่เกลือลงไปตอนตำพริกป้าอ้อยก็กระหน่ำปลาร้าลงไปซะ อุ๊ยป้าอ้อยลืมผักชีกับเอ่อ ใบแมงลักในตู้เย็นเดี๋ยวป้าอ้อยไปเอาก่อนนะคะเนาะ ทีนี้ป้าอ้อยก็เอาฟักลงนะคะอุ้ยป้าอ้อยก็เอิ้นพี่เอิ้นถูกอยู่เอาหมากน้ำเต้าลงนะคะเนาะ คั่วน้ำมันก็แห้งแล้วเนาะจ้ะเนาะ กล้องป้าอ้อยก็ส่ายไปส่ายมาอยู่นะคะ นี่ค่ะ มีแต่ผักค่ะไก่บ่มีดอก <laughs> ก็เอาน้ำใส่เนาะบัดนี้เนาะ มันแห้งละ เติมน้ำลงไป นี่น้ำหนึ่งถ้วย พอดี พอดีนัวเนาะค่ะ นี่ค่ะ ป้าอ้อยได้ใส่ปลาร้ากับ อันนี้ลงไปแล้ว ทีนี้เขาใส่ชูรสก่อน โอ้โห ใส่ชูรสลงไป เพราะจะบ่ใส่หลายเนาะค่ะเนาะเพราะว่าไก่มันไหน อันนี้มันมันมันนัวมันหวานแซ่บอยู่แล้วเนาะ ชูรสลงหน่อยเดียวพอ นี่ค่ะแล้วป้าอ้อยก็จะปิดฝาไว้เนาะค่ะเนาะ ให้น้ำมันเดือด เราก็รอชิมว่ารสชาติมันจะออกมาเป็นแบบไหนถ้ามันบ่แซ่บเราก็จังเติมเนาะค่ะเนาะ เบิ่งท้องฟ้าบ่มีแดดเลยป้าอ้อยปั่นผ้าไว้ จะมีแดดให้ป้าอ้อยตากบ่หรอ นี่ค่ะ กับข้าวป้าอ้อยเนาะ รอต่อต่อไปค่ะ นี่ค่ะหม้อกับฟดบวบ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 แล้วนะคะเนาะ เดี๋ยวป้าอ้อยก็จะเอาผักลงแล้วค่ะ เอาผักลงแล้วก็ปิดแก๊สเลยเนาะค่ะเนาะ จะมีชี ผักชีลาวแล้วก็ใบแมงลักเนาะค่ะลงสุดท้ายเพื่อน ที่แรกว่าจะใส่แค่ผักป้าอ้อยลืมว่าป้าอ้อยซื้อผักชีลาวมาไว้นำ ก็เลยไปเอามาใส่นะคะ ที่น้องหญิงบ่ลงคลิปมาสองมือสามมือแล้ว มาเด้อถ้าเบิ่งคลิปป้าอ้อยมากินนำกัน น้องหญิงเอ้ย ทุกคนในครอบครัวมากินด้วยกันอุ้ยหอมมาน่ะจ้าพี่น้องจ้า สุดยอดหอม หอมอร่อยเลยล่ะค่ะ นี่ค่ะ ก็ได้ซุกแล้วเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ป้าอ้อยก็บ่มีหยังหลายค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ป้าอ้อยหน่อยเด้อจ้ะเด้อ ปิดแก๊สค่ะเดี๋ยวผักมันจะเละนะคะเนาะ โอ้ยหอมทวนๆเลยคือทอดอันนั้นเลยอ่ะคือทอดเขาพ่อใหญ่หวันยายตุ่นเลย ป้าอ้อยมักเฮ็ดกับข้าวให้เพิ่นกินได้ตอนตะก่อนอยู่นำเนาะ ซุมื้อนี้กะน้องหญิงเป็นคนเฮ็ดให้กินแล้วนะคะ แซ่บค่ะ ป้าอ้อยซิมก่อนเอาผักลงแล้วมันจะนัวค่ะ อืม อร่อยนี่ค่ะ นี่ เป็นตาแซ่บบ่จ้าพี่น้องจ๋ามาเด้อมากินนำกัน มากินกับป้าอ้อยเด้อจ้า เอฟ ซี ทุกคน ป้าอ้อยเอิ้นทุกคนเลยเลยค่ะเด้อมาเด้อมากินนำป้าอ้อย ป้าอ้อยขอจบคลิปไปละค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ป้าอ้อยหน่อยเด้อจ้าเด้อ รักและอหย่างก็ <laughs> รักและเป็นห่วง เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย